การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจ เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ค่ะ แอดมินก็จะพาเพื่อนมาคำนวณสูตรปักหลักร้อยแปดงวดนะคะ สูตรนี้นะคะ ปรับปรุงสูตรใหม่แล้วนำมาลงให้เพื่อนงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ จะใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งบวกหลักหน่วยสองครั้งผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกสามบวกห้าบวกหนึ่งค่ะเดี๋ยวเรามาย้อนสถิติไปพร้อมกันสักประมาณหกงวดนะคะ ก็จะใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งบวกหลักหน่วยสองครั้งค่ะสองบวกสองได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ นำเลขศูนย์ตัวท้ายมาบวกเลขคงที่คือเลขสามห้าหนึ่ง ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกห้าได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าค่ะ ได้เลขเด่นสามแปดเก้า ผลการออกรางวัลสามแปดเจ็ดแปดเก้าสามหลักร้อยเข้าที่เลขแปดค่ะ งวดต่อไปค่ะแปดบวกแปดบวกสามบวกสาม แปดบวกแปดได้สิบหก สิบหกบวกสามได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสามได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนำสองมาบวกสองบวกสามได้ห้า ห้าบวกห้าได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งค่ะ เลขเด่นห้าศูนย์หนึ่งผลการออกรางวัลสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่งค่ะ งวดนี้หลักร้อยเข้าเลขศูนย์ ต่อไปใช้สองบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกค่ะ นำเลขหกมาบวก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่ ใส่สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ได้เลขเด่นเก้าสี่ห้า ผลการออกรางวัลนะคะห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่หลักร้อยเข้าที่เลขสี่ค่ะ ต่อไป ใช้ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกสี่ได้สิบสี่ สิบสี่บวกสิบสี่ได้สิบแปด นำเลขแปดมาบวก แปดบวกสามได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดค่ะ เลขเด่นได้หนึ่งหกเจ็ดผลการออกรางวัลนะคะ สามตัวบนออกหก หก หนึ่ง หลักร้อยเข้าที่เลข หกค่ะงวดนี้ ต่อไปค่ะใช้เก้าบวกเก้าบวกหนึ่งบวกหนึ่ง เก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งได้สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งได้ยี่สิบค่ะ นำเลขศูนย์มาบวก ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกห้า ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าค่ะ เลขเด่นสามแปดเก้าผลการออกรางวัลหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่งวดนี้หลักร้อยเข้าที่เลข อ๋อขอโทษนะคะแปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าอ่ะแอดมินแปดบวกหนึ่งได้หนึ่ง แปดบวกหนึ่งได้เก้าผลการออกรางวัลสามตัวบนออกเก้าเก้าสี่ค่ะงวดนี้หลักร้อยเข้าเลขเก้าค่ะ ต่อไปหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่บวกสี่ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสี่ได้หก หกบวกสี่ได้สิบ นำเลขศูนย์มาบวก ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกห้าได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าค่ะ เลขเด่นสาม แปด เก้า ผลการออกรางวัล สองศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม หลักร้อยงวดนี้เข้าที่เลขสาม อันนี้คือสถิติคร่าวๆหกงวดนะคะ จากแปดงวดค่ะทีนี้เราก็จะมาดูการคำนวณสูตรนี้ในงวดล่าสุดคืองวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม สูตรนี้จะยังเดินดีเดินต่อหรือไม่ เดี๋ยวมาคำนวณไปพร้อมกันนะคะ ก็จะใช้หลักแสนสองครั้งบวกหลักหน่วยสองครั้งคือ สอง บวก สอง บวก สาม บวก สาม ค่ะ สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบค่ะนำเลขศูนย์นะมาบวกเลขคงที่ สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกห้าได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าค่ะ เลขเด่นปักหลักร้อยคือ สาม แปด เก้า หนึ่งในสามตัวนี้เลขไหนจะมาให้เห็นเลขไหนโดนใจเพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีค่ะ